เวลาคนไข้มาปรึกษาเรื่องปัญหาผิว คนส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกระหว่างฝ้าแล้วก็กระออกจากกันได้นั้นหลายคนก็จะมีจุดสีดำอันดับแรกคือฝ้าก่อนตอนแก่เจอแน่นอนโดยเฉพาะคนผิวขาวค่ะเป็นปัญหาที่เกิดจากการสะสมของเม็ดสีเมลานินนะคะมักจะเกิดจากในชั้นผิวที่ลึกแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน มักจะเกิดในจุดที่สัมผัสกับแสงแดดมากที่สุดสาเหตุของฝ้าคือมาจากหลากหลายปัจจัยแต่แน่นอนอันดับหนึ่งก็คือแดดสองก็คือฮอร์โมนการตั้งครรภ์การใช้ยาคุมกำเนิดหรือว่าการใช้ฮอร์โมนบำบัดก็จะสามารถทำให้เกิดฝ้าได้ง่ายในช่วงนั้นๆอันที่สามก็คือพันธุกรรมคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นฝ้าลักษณะของฝ้านะคะจุดฝ้ามักก็จะมีสีเข้มสีเข้มกว่ากระแล้วก็มักจะมีขนาดใหญ่กว่าฝ้ามักจะเกิดในพื้นที่กว้างบนใบหน้าเช่นแก้มการรักษาฝ้าก็คือต้องใช้เวลานานแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 PA 4 บวกเท่านั้นแล้วการใช้ผลิตภัณฑ์ช่วยลดเม็ดสีเมลานีนพวกกรด AHA วิตามินซีกรดโคจิกปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นได้แล้วก็ทำให้ฝ้ามันจางลงได้สำหรับฝ้าที่รุนแรงก็ต้องทำเลเซอร์เป็นพวก Pico เลเซอร์ Q-switch IPL อะไรฝ้าจางลงได้แต่อย่าลืมว่าถึงมันจางลงมันก็กลับขึ้นมาใหม่ได้ค่ะเพราะผิวก็จะบางลงไปด้วยจากการทำเลเซอร์เนาะก็ต้องระวังดีๆมากๆค่ะอันถัดมาก็คือกระค่ะมักจะเกิดจากการสะสมของเมลานินในชั้นผิวหนังที่ไม่ลึกเท่ากับฝ้ามันจะเป็นจุดเล็กๆอ่ะแล้วมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนถึงน้ำตาลเข้มบริเวณที่เป็นการสัมผัสแสงแดดบ่อยๆสาเหตุของกระก็คือ1ก็คือแสงแดดการสัมผัสของแสงแดดเป็นระยะเวลานานก็ทำให้ผิวมีเม็ดสีเมลานินที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะซึ่งมันเป็นการป้องกันผิวเราจากแสง UV อ่ะคือก็จะผลิตเม็ดสีเมลานินขึ้นมาเพื่อป้องกันผิวเราแต่นั่นแหละมันทำให้มันเกิดกระขึ้นเกิดจากพันธุกรรมแล้วพวกฝรั่งที่เขามีกระก็จะมีกระกันทั้งตระกูลแน่นอนค่ะอันถัดมาก็คือฮอร์โมนแล้วก็อย่างหนึ่งอะฝรั่งอะเขามีผิวขาวมากถูกไหมคะมันก็จะขึ้นฝ้ากระได้ง่ายกว่าแล้วก็ลักษณะของกระเนี่ยมักจะมีขนาดที่เล็กกระจายกว่าฝ้าสีของกระก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนการรักษากระนะคะก็คือครีมกันแดดที่มี SPF สูงใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเช่นครีมที่มีวิตามินซีกรดผลไม้ต่างๆ AHA BHA ก็คือช่วยลดกระด้วยแล้วคล้ายๆกับฝ้าเลยสรุปก็คือถ้าคุณเลเซอร์ทีเดียวคุณก็ได้หมดเลยทั้งฝ้าทั้งกระมีความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่างฝ้ากับกระที่สัมผัสแสงแดดมากจะเป็นฝ้าเป็นกระเยอะแต่ส่วนใหญ่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแล้วก็แสงแดดฝ้าจะยากกว่ากระเพราะว่าฝ้าต้องใช้การรักษาอย่างต่อเนื่องแต่กระสามารถลดลงได้ง่ายกว่าฝ้านะคะแต่ว่าหลักๆก็คือมาจาก3อย่างที่บอกเลยก็คือแสงแดดนะคะพันธุกรรมแล้วก็ฮอร์โมนค่ะแล้วก็ต้องรักษาให้อย่างถูกวิธีแล้วก็ระวังผิวจะบางลงจากวิธีการรักษาฝ้านะคะไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือว่ากรดต่างๆค่ะ